เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันตึดึงโอ้โหจะบอกว่าเสียงประตูน่ากลัวมากอ่ะเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหประตูเกือบหนีบ สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ใน Brookhaven นะแต่ว่ามันดูแปลกๆไหมทุกคนนะมันดูแปลกๆใช่ไหมล่ะก็เพราะว่ามันเป็น map Brookhaven ปลอมนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็น map Brookhaven ปลอมที่ทำได้เหมือนจริงมากแต่ว่ามันจะไม่มีเครื่องมือด้านข้างนะทุกคนเห็นไหมไม่มีเครื่องมือด้านข้างอะไรเลยอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นการกดวิ่งนะคะถ้าเกิดไม่วิ่งก็จะเป็นสีแดงแต่ว่าถ้าเกิดอยากวิ่งก็จะเป็นสีเขียวโอเคเลยที่พี่นิวเข้ามาใน map นี้ก็เพราะว่าเขาล่ำลือกันว่าใน Brookhaven ที่นี่มีเซเว่นมีเซเว่นที่เป็นเซเว่นจริงๆนะคะโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยนะว่าร้านค้า 7-Eleven เนี่ยจะมาเปิดกิจการใน Brookhaven เราไปดูกันไหมว่าแต่เซเว่นอยู่ไหนจะมีจริงหรือเปล่าอันนี้คืออะไรทุกคนแป๊บนึงนะมันมันเป็นตัวอะไรอ่ะมันอยู่ในสถานีตำรวจมันดูน่ากลัวอยู่นะเออโอ้โหทุกคนนี่มันเออซีกปะเนี่ยซีกใน map Doors นี่ว่ามีด้วยเหรอแล้วมันจะวิ่งไล่เราปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ จะบอกว่ามันก็ damage ใส่เราอยู่นะนู่นค่ะมันมาแล้วค่ะมันโดดถึงเหรอ จะบอกว่ามันก็กระโดดถึงอยู่เด้อแล้วทำยังไงล่ะคะนี้เราคือคือ <laughs> จะทำยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวงั้นเราไม่ควรจะไปกวนซีกดีกว่านะคะถ้าเกิดเราไปกวนมันเนี่ยเราก็จะตุยไม่หยุดนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 7-Eleven อยู่ไหนนะคะจะเห็นว่ามันมีรูปปั้นนะโหเบลเลอร์เบล่าเลยนะอยู่ใจกลางเมืองเดี๋ยวเดินไปหาเซเว่นก่อนดีกว่านะคะอันนี้คือร้านอะไรอ่ะอ๋อร้านขายเคบับเหรออุ้ยอ๋อไม่ใช่เคบับเป็นทาโก้นะคะหยิบกินได้ไหมอ่ะหยิบกินหยิบเออจะหยิบกินนะหยิบกินไม่ได้ด้วยนะคะนี่นั่งได้ด้วยทุกคนนะแล้วทำไมต้องนั่งหันข้างแบบนี้เฮ้ยนี่ไงเซเว่นทุกคนเจอแล้วเจอเซเว่นแล้วนะคะโอ้ my god มีเซเว่นใน Brookhaven แล้วเอ้าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันตึดึงโอ้โหจะบอกว่าเสียงประตูน่ากลัวมากอ่ะเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหประตูเกือบหนีบเดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงประตูนะ โอ้โหดูเสียงประตูดิน่ากลัวมาก ถ้าเกิดประตูหนีบนี่อาจจะตุยได้นะพอเข้ามาในเซเว่นนะคะก็จะเห็นว่าอุ๊ยด้านในร้านนี่คือเหมือนเซเว่นจริงๆนะเนี่ยมีให้เรากดน้ำ Slurpee ด้วยนะคะนี่น้ำปั่น Slurpee น้ำมะนาวกดได้ไหมหรือกดไม่ได้ด้วยอ่ะถ้าเกิดมันกดได้จริงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถกดได้แล้วด้านนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าโดนงโดนัทนะคะนี่มีมิสเตอร์โดนัทขายด้วยเฮ้ยแล้วก็มีแบบว่าขนมปังฮอทดอกอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยตู้ไอติมเหมือนเซเว่นเดะแล้วก็มีไมโครเวฟนะเวลาเราจะอุ่นอะไรแบบนี้เฮ้ยเหมือนเลยทุกคนเหมือนแบบเหมือนเซเว่นจริงๆอ่ะส่วนตรงชั้นวางขายของนี่คือแบบว่าอ่ามีพวกแบบว่าอาหารซีเรียลโกโก้ครันช์แบบนี้นะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมามงมาม่าแบบนี้ขนมขนมคือแบบเหมือนในเซเว่นเด๊ะๆเลยทุกคนนะนี่จะบอกว่ามีสบู่โดบขายด้วยนะแล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะคะ เฮ้ยจะบอกว่าถ้าเกิด Brookhaven ของจริงเนี่ยมีเซเว่นมันก็จะดีมากเลยนะคะส่วนตรงนี้นะเป็นเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะนี่แล้วก็จะมีขนมวางขายนะคะแต่ที่เหมือนในเซเว่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรานะคะยังไม่ทันแบบว่าออกประตูนะคะประตูมันก็จะเปิดปิดเองนะคะใครเคยเข้าเซเว่นแล้วแบบว่าประตูเปิดปิดเองบ้างทั้งๆที่เราเนี่ยยังไม่ได้ออกเลยนะคะเราแค่มายืนจ่ายตังค์ประตูก็เปิดปิดเองได้อะจะบอกว่ามันเหมือนมากเลยนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่คิดตังค์นะคะก็ไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เลยแต่ก็บุญแค่ไหนแล้วที่มีเซเว่นใน Brookhaven จะว่าไปชื่อมันก็คล้องกันนะเซเว่นใน Brookhaven เนี่ยหยิบจับอะไรไม่ได้เลยนะคะแต่แบบทำดีมากอะทุกคนอ่ะออกไปดูด้านนอกกันนะคะนี่มีเซเว่นนะคิดดูเป็นอะไรที่แบบว่า oh my god มากจริงใจรู้สึกว่ามีร้านอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ด้านนู้นนะคะแล้วก็ร้านค้าเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่านะส่วนด้านนี้นะคะเป็นร้านพิซซ่าฮัทนะคะจะบอกว่าใน Brookhaven ของจริงก็ไม่มีร้านพิซซ่าฮัทนะเราลองเข้าไปดูกันนะคะโอ้โหร้านใหญ่มากดูเหมือนจริงมากกระโดดเข้าไปได้ไหมอ่ะกระโดดเข้ามาได้นะคะโอ้โหกล่องพิซซ่าเรียงกันเป็นตับเลยนะคะมีที่ให้เรานั่งนั่งได้ไหมนั่งนั่งกินได้ไหมนั่งไม่ได้เหรอยืนกินก็ได้งั้นมานั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นั่งได้ไหมเออตรงนี้ตรงนี้ก็นั่งไม่ได้โอเคสรุปยืนกินนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนนู้นกันดีกว่านะคะรู้สึกว่ามันเกิดเหตุไฟไหม้อะไรขึ้นก็ไม่รู้เฮ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์นี่นาทำไมไฟไหม้อะทำไมไฟถึงไหม้ oh my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหแล้วดูเฮลิคอปเตอร์นะคะเป็นสนิมถ้าเกิดเรากระโจนเข้าไปล่ะตุยไหมไม่ตุยนะตุยหรือเปล่านี่ค่ะก็สามารถแบบว่ากระโจนเข้าไปได้นะคะแต่ว่าชีวิตจริงอย่าหาทำนะทุกคนนะเราไม่สามารถกระโจนใส่ไฟได้แบบนี้นะตอนนี้เราขี้เกียจเดินแล้วว่ามีรถให้ขับไหมเอ้ยมีรถด้วยทุกคนนี่มันรถแท็กซี่อ๋อรถตำรวจนะคะอ่านี่ด้านคนขับนะคะเฮ้ยขับได้จริงจะบอกว่ามันขับได้จริงนะทุกคนนะเยี่ยมมากเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจ <laughs> ขับแบบใจเย็นนะอย่าใจร้อนคือตอนนี้รถตะแคงไปแล้วนะทุกคนนะทำไงอะโหเดี๋ยวคว่ำไปแล้วค่ะตอนนี้เออได้อยู่กลับมาพลิกได้โอ้โหสุดยอดเลยมาค่ะฟึบหยุดก่อนออกมาก่อนนะคะฟึบโอเคมาพอเราขึ้นมาตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเอ่อมันก็มีบ้านนะมีบ้านให้เราอยู่แล้วก็ตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่นึงแต่ว่าไม่ใช่เซเว่นนะเซเว่นอยู่ด้านล่างมันชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตว่าออกออกอะไรนะออกโซเหรอเฮ้ยมันมีชื่อนี้เหรอเนี่ยเราไม่รู้จักเลยอ่ะเข้าไปจ้ะอุ้ยมีพนักงานด้วยอ่ะเซเว่นยังไม่มีเลยอ่ะแต่ว่าที่นี่มีสามารถพูดคุยกับพนักงานได้นะคะเขาบอกว่าเฮ้ยฉันชื่อว่าซิสเตมาโจเว่นฮะอุ้ยทุกคนด้านบนแบบว่ามีกล่องตุ๊กตาขายด้วยอ่ะเป็นกล่องตุ๊กตา Roblox อ่ะตัวนูบ้าน่ารักมากเลยอ่ะชีวิตจริงอยากได้มากพอเราเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากเซเว่นนะโอ้โหจะบอกว่ามีโค้กขวดใหญ่ขายด้วยนะคะเนี่ยแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะไม่สามารถหยิบจับ item ได้แต่รู้สึกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะขายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว <laughs> มองไม่ออกเลยเนี่ยว่าขายอะไรอะเฮ้ยขายอะไรไม่เหมือนเซเว่นนะทุกคนนะเพราะว่าเซเว่นเนี่ยมันจะบอกเลยนะว่ามันขายอะไรบ้างนะแต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ดูไม่ออกส่วนด้านตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็จะเป็นร้านแมคโดนัลล์นะคะโอ้โหจะบอกว่าใน map นี้มีทุกร้านนะคะร้านพิซซ่าก็มาแถมแบบว่ามีเครื่องบินด้วยนะคะโอ้โหเครื่องบินไลออนแอร์นะคะเนี่ยขึ้นไปได้ไหมดูซิงั้นกระโดดตรงปีกแล้วกันอึ๊บโอเคโอ้โหไต่ขึ้นมาเหรอแล้วเข้าไปได้ไหมเข้าไปขับได้ไหมโอเคสรุปว่าเข้าไปขับไม่ได้นะคะส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านนะคะจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะไม่มีใน Brookhaven ของจริงนะไหนลองเข้าไปสำรวจดูดิฟืบนะคะอ่ะตอนนี้เราเข้ามาสำรวจแล้วจะบอกว่าข้างในดูแคบมากเลยนะทุกคนนะรู้สึกว่าบ้าน Brookhaven ของจริงสวยกว่านะอันนี้มันดูแคบๆไม่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้อะไรกันครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอะเอ๊ะนี่มันด็อกเตอร์สเตรนนี่นาใครรู้จักบ้างนะคะด็อกเตอร์สเตรนนะคะที่อยู่ในมาเวลว่าอะไรอะเอ้ยเดี๋ยวนะเขาเสกพลังอะไรอะคืออะไรอะเอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ชนพลังล้มไปเลยอะแล้วมาทำอะไรในเมือง Brookhaven นะคะเนี่ยโอ้โหนี่เราทำลายพลังของด็อกเตอร์สเตรนเหรอเนี่ยขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเรานะคะลองแบบว่าเนี่ยขับไปดูด้านล่างกันนะทุกคนนะไป รถไวมากจอดวู้จอดเลยจอดเลยจอดเลยโอเคเรียบร้อยนะคะพอขับมาดูด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันมีบ้านอีกนะทุกคนนะแล้วบ้านรูปแบบนี้นะคะไม่มีใน Brookhaven ของแท้นะคะไหนลองเข้าไปซิฟึบเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าไม่ได้อะบ้านล็อกนะทุกคนนะเราไม่สามารถเข้าไปดูได้แต่ว่าบ้านสวยมากเลยนะงั้นมาดูบ้านหลังนี้ละกันโอ้โหบ้านหลังนี้นะคะก็ไม่มีใน map Brookhaven ของแท้เหมือนกันนะคะบ้านใหญ่มากเข้าได้ไหมจ๊ะเข้าได้ค่ะพอเข้ามานะคะสวยงามมากทุกคนนะคือจะบอกว่าครัวสวยมากเลยนะคะเนี่ยทำไมครัวใหญ่จังอะห้องเยอะมากทุกคนอันนี้อะไรเดี๋ยวอันนี้ห้องอะไรอะทำไมมันเล็กจังเลยอะห้องเก็บของเหรอน่าจะเป็นห้องเก็บของนะคะแล้วก็มีนะคะรถสีชมพูจอดอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะรู้สึกว่าใน map นี้เอารถตำรวจมาขี่กันทั่ว map เลยนะคะเนี่ยแค่เปลี่ยนสีส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านโอ้โหบ้านใหญ่มากใหญ่จริงทุกคนเป็นบ้านที่อยู่ติดชายทะทะเลทะเลอยู่ไหน เราเจอรถหรูแล้วโอ้โหมีรถหรูด้วยอะเฮ้ยขับได้ วู้ วู้ย สุดยอดโอ้ยเสียงเครื่องยนต์ หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้โหรถเท่มากนะคะรถเท่จริงเป็นรถของบ้านหลังนี้นะจะบอกว่ารถสมฐานะมากเข้าไปได้ไหมฟาร์เข้าได้นะคะพอเราเข้ามานะคะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นบ้านแบบหลังใหญ่มากอะไรแบบนี้ดูดิสงสัยว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะทุกคนนะน้ำทะเลเลยไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหมันจะแห้งเหือดเลยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะคะคือฝั่งนี้เนี่ยแอบสังเกตว่าเอ่อมันมีเป็นร้าน pet shop ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดู pet shop ดีกว่านะคะว่ามันอะไรยังไงโอ้เสียงประตูเหมือนเซเว่นเลยอะทุกคนเสียงประตูน่ากลัวมากเฮ้ยเดี๋ยวนะมีสัตว์ด้วยอะคลิกได้ไหมอะเดี๋ยวนะอยากได้เอ้ยเฮ้ยน่ารักทุกคนเฮ้ยพอเราคลิกสัตว์นะคะแล้วสัตว์มันก็ออกมาด้วยอะเดี๋ยวนะมันคือตัวอะไรกวางเรนเดียร์เหรอตัวอื่นล่ะสามารถออกมาได้ไหมเฮ้ยทุกคนเฮ้ย เอาออกมาได้หลายตัวเลยอะเดี๋ยวนะเราลองแบบว่ากดทุกตัวดิโอ้โหเดี๋ยวมีหมามีแมวนะคะหมีก็มาตอนนี้นะพี่นิวก็กดสัตว์เลี้ยงออกมาหลายตัวเลยนะคะแล้วมันก็มากองรวมกันแบบนี้โอ้ my god เฮ้ยด้านนี้ก็มีนะคะแต่รู้สึกว่าก็เหมือนสัตว์ด้านนู้นนะเหมือนกันนะคะแล้วเราจะกดออกมาเพื่อมีนกด้วยนะเนี่ยเหมือนนะคะเหมือนกับด้านนู้นเลยทุกคน <laughs> แล้วมันก็มากองรวมกันตรงเนี้ยอ่ะออกไปกันดีกว่านะคะเดินตามมาจ้าเดินตามมาจ้าจะบอกว่าเราเดินไปไหนเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็เดินตามเรานะว้าวทุกคนร้านกาแฟร้านกาแฟสวยมากนี่ค่ะแล้วเราก็เอาสัตว์เลี้ยงเรามานั่งบนตักเรานะโอ้โห มองไม่ออกเลยเนี่ยว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรนี่เฮ้ยจะบอกว่าใน map นี้สิ่งที่พี่นิวชอบที่สุดคือเซเว่นนะคะเพราะว่าพี่นิวชอบเข้าเซเว่นมากถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ map ของแท้แต่เราก็ได้เห็นเซเว่นมาอยู่ใน Brookhaven ให้เป็นบุญตานะคะก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้นะคะพี่นิวก็ลองมาเข้าอีก map หนึ่งนะคะจะบอกว่า map นี้เหมือนไหมเหมือนตรงที่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะมีฉากเหมือนกับว่าเราเพิ่งเข้ามาเล่นใน Brookhaven เหมือนจริงมากกดเล่นเลยค่ะเออจะบอกว่าเดี๋ยวเขาอยากให้ดูนะคะอะไรเนี่ยโอ้โห รถกองเต็มเมืองเลยอะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถมันเยอะขนาดนี้และที่สำคัญนะคะเป็นรถที่แบบว่ามีอยู่ใน map Brookhaven ของจริงด้วยนะคะจะเห็นว่ารูปแบบรถนี่คือเนี่ยมีอยู่ใน Brookhaven ของจริงหมดทุกคันเลยอะจะเห็นว่า map เลียนแบบ Brookhaven map นี้มีเครื่องมือด้านข้างด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปส่องตามบ้านดูนะโอ้โหเหมือนมากทุกคนเหมือนจริงเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเอ่อพื้นมันดูเป็นแบบนี้ล่ะอย่าบอกนะว่าสร้างบ้านไม่ได้เดี๋ยวเราลองกดดูบ้านตรงนี้นะทุกคนนะฟึบเฮ้ยจะบอกว่ามันมีรูปแบบบ้านเหมือนใน Brookhaven ของจริงเลยแต่ว่ากดได้ไหมล่ะโอ้โหรู้สึกว่าบ้านฟรีหมดเลยนะเนี่ยปกติบ้านหลังนี้ติดดาวนะหรือว่าพรีเมียมนะทุกคนนะแต่ว่าอันนี้คือฟรีเลยอะเดี๋ยวนะกดไม่ได้หรอโอ้โหอุตส่าห์ดีใจนะคะเพราะว่าบ้านที่มันติดดาวเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นบ้านฟรีนะปรากฏว่ากดอะไรไม่ได้นะคะหลอกกันนี่คุณหลอกดาวสามารถกด item ได้ทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยทำไมหนังสือมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะแล้วถ้าเป็นมือถือล่ะมือถือใหญ่ไหมปรากฏว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงมือถือโอเคเป็นมือถือนะคะ iPad ทำไมมันเหมือนซองจดหมายขนาดนี้เนี่ยมันใช่หรอเอาแหละถือว่าโอเคมากนะคะที่สามารถหยิบ item ได้จะบอกว่าใน Brookhaven แบบนี้เป็น map เลียนแบบที่เอ่อเหมือนจริงอยู่นะคะแต่เสียดายนะที่รถเต็มเมืองไปหน่อยอะเอาล่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาสำรวจ map Brookhaven เลียนแบบอีกแล้วนะคะรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยมี map Brookhaven เลียนแบบเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเลยอยู่ที่ว่าใครจะเลียนแบบได้เหมือนมากเหมือนน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่ามันเป็น map ที่นิยมจริงๆนะคนก็เลยแบบว่าเข้ามาสร้างแล้วก็เลียนแบบเยอะแล้วก็ได้พามาดูนะคะว่าถ้าเกิดใน Brookhaven มี เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะเป็นยังไงจะบอกว่าอยากให้ map ของจริงมีมากๆเลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆแล้ว map เลียนแบบ map นี้นะคะอ่ามีน้ำทะเลนะคะทุกคนนะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะเป็นน้ำทะเลที่ไม่ต้องว่ายนะคะทุกคนนะไม่ต้องว่ายให้เมื่อยค่ะอ๋อน้ำทะเลมันตื้นไงดูดิ ไม่ต้องว่ายเลยค่ะเดินเอาเลยค่ะ
My neighbors compete to see who can put up more blinding lights.